สวัสดีครับ พบกับรายการ Cooking Today อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดหมี่สีชมพูทานกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ส่วนผสมผัดหมี่สีชมพูมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และสำหรับใครที่ตามไม่ทันไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปให้ครับ ไปครับ เราไปลงมือทำกันเลย เส้นหมี่ไว้แห้งให้เราเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แช่ไว้ประมาณ 3-5 นาที พอเส้นเขาดูดซึมน้ำแล้วก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วก็ตัดครึ่ง ใครชอบเส้นสั้นหรือยาวแค่ไหนก็ตามใจชอบครับ แล้วก็จะได้หน้าต่างอย่างนี้ครับ พักรอไว้ก่อน หอมแดงซอย กระเทียมสับหยาบ เต้าหู้ขาวนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมรอก่อนครับ ไข่ไก่ไว้สำหรับทำเป็นไข่เส้น ถั่วงอก ต้นหอม เราจะปรุงรสด้วยซอสเย็นตาโฟ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำตาลทราย ไปครับ เราไปลงมือทำกันเลย ไข่ไก่สำหรับทำไข่เส้น ตีผสมให้เข้ากัน ให้เหมือนไข่เจียว แต่ไม่ต้องปรุงรสชาตินะ ใช้ไข่เปล่าๆได้เลย เปิดเตา ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย พอกระทะร้อนก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็เอียงกระทะให้ไข่กลิ้งไปรอบๆกระทะ ทอดไข่เป็นแผ่นบางๆ รอให้ไข่สุก พอไข่สุกก็จับม้วนได้เลย เสร็จแล้วก็นำไข่มาหั่นให้เป็นเส้นบางๆ เราก็จะได้ไข่เส้นเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนอีกที ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนก็ใส่เต้าหู้แข็งลงไป เต้าหู้เนี่ยเราเลือกใช้ได้ตามความชอบได้เลยครับ ใครจะใช้เป็นเต้าหู้ขาว หรือว่าใครจะใช้เป็นเต้าหู้เหลืองก็ได้ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้ครับ เครื่องปรุงที่เราใส่ส่วนผสมต่างๆ เราก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยครับ บางคนเขาก็จะใส่เป็นเส้นหมี่ถั่วงอก แล้วก็ใบกุยช่ายก็ได้ หรือใครจะใช้เป็นต้นหอมก็ได้ อร่อยเหมือนกันครับ ทอดเต้าหู้ด้วยไฟกลาง จนเหลืองหอมตามที่เราต้องการเลยนะครับ เต้าหู้เหลืองขนาดนี้โอเคแล้วครับ เอาเต้าหู้มาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน แล้วก็ใช้กระทะใบเดิม ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่หอมแดงกระเทียมลงไป เจียวให้เหลืองหอมเลยครับ ใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆ พอสังเกตว่าหอมแดงกับกระเทียม เหลืองได้ที่แล้วก็ลดไฟลง ปรุงรสได้เลย ใส่เต้าเจี้ยว ลงไป เสร็จแล้วก็ผัดต่อสักครู่ ผัดให้เต้าเจี้ยวออกกลิ่นหอมดีก็ปรุงรสต่อได้เลย น้ำปลา น้ำตาลทราย ซอสเย็นตาโฟ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากัน ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย จะทำให้เวลาที่เราผัดเส้นหมี่ เส้นจะนุ่มเหนียวอร่อย พอซอสเดือดดีแล้ว และน้ำตาลละลายดี ก็ชิมรสชาติดู ให้รสชาติซอสของเราออกหวานเปรี้ยวเค็มตามนะครับ เป็น3รส เมื่อรสชาติได้ที่แล้ว ก็ใส่เส้นหมี่ลงไปได้เลย ใส่เส้นหมี่แล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำซอสให้เข้ากัน ให้เราผัดคลุกเคล้ากับน้ำซอสไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลาง พอเส้นเริ่มสุกก็ใช้ได้ครับ ใส่เต้าหู้ทอดลงไป ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยถั่วงอกมากน้อยตามชอบเลยครับ ผัดให้เข้ากัน ต้นหอมใครจะใช้เป็นต้นหอมหรือว่าจะเป็นใบกุยช่ายก็ได้ครับ ผัดให้เข้ากัน ใส่ผักเข้าไปแล้วเราก็ผัดต่อสักครู่ ให้ถั่วงอกต้นหอมโดนความร้อนให้ทั่ว พอถั่วงอกต้นหอมสุกได้ที่ก็ใช้ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผัดหมี่สีชมพูน่าทานไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รายการ Cooking Today ของเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ